โอ้คำถามข้อแรกนะคะวันนี้ คุณหมอค่ะเคยมีการวินิจฉัยพบโรคพาร์กินสันในคนไข้อายุน้อยไหมคะ และคนไข้อายุน้อยสุดที่คุณหมอเคยพบอะค่ะอายุเท่าไหร่คะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องโรคพาร์กินสันโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะนึกถึงว่าเป็นโรคของผู้สูงวัยซึ่งจริงนะครับผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมีผู้ป่วยพาร์กินสันโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการตั้งแต่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปอายุเฉลี่ยของคนไทยหมอเน้นนิดนึงก็คืออยู่ที่ประมาณ 63-65 ปีตอนที่เขาได้รับการวินิจฉัยนะครับ แต่เวลาเราถามเรื่องอายุน้อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หมอต้องพูดก่อนว่าที่เราหมายถึงอายุน้อยคืออายุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้มีเกณฑ์ที่เขา ใช้นะครับสำหรับประเมินในเรื่องของคนไข้พาร์กินสันอายุน้อยคือมีอาการเริ่มต้นก่อนที่จะมีอายุ 50 ปี นะครับถ้าอาการเริ่มต้นก่อน 50 ปีเราจะเรียกว่ากลุ่มพาร์กินสันอายุน้อยหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Young Onset Parkinson Disease นะครับจากสถิติที่หมอเก็บเองที่ประเทศไทยนะครับก็จะพบว่าผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อยเนี่ยมีอยู่ประมาณ 8% ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ8 คนใน100 คนนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่า เนื่องจากอย่างที่หมอพูดเมื่อกี้นี้นะครับว่าคนเข้าใจว่าส่วนใหญ่เป็นของผู้เป็นโรคของผู้สูงวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยพาร์กินสันอายุน้อยมักจะได้รับการวินิจฉัยที่ค่อนข้างช้าอันนี้เป็นประเด็นนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าแพทย์โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเห็นคนที่อายุน้อยสมมติอายุ40กว่ามา30กว่ามาก็มักจะไม่นึกว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะครับผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมาโดยไม่ใช่อาการสั่น จะมาเป็นเรื่องอาการแข็งเกร็งด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายอย่างเช่นผู้ป่วยบางรายมีอาการปวดไหล่ขยับไหล่ได้ยากเวลาเดินแล้วไม่แกว่งแขนด้านหนึ่งนะครับคนไข้กลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่จะถูกวินิจฉัยเป็นโรคของกล้ามเนื้อเป็นโรคของข้ออะไรต่างๆในลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบแพทย์ประมาณ 2-3 รายใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าการวินิจฉัยที่ถูกต้องจะปรากฏนะครับอันนี้หมอก็อยากเน้นนิดนึงว่า พาร์กินสันอายุน้อยมีนะครับ 8% ของผู้ป่วยนะครับโดยทั่วไปและคำถามที่ถามหมอว่าอายุน้อยที่สุดเท่าไหร่นะครับหมอมีคนไข้อยู่ประมาณอายุ30กว่าก็มีนะครับ40กว่าก็พบอยู่ที่หลายรายนะครับตามสถิติที่หมอพูดประมาณ 8% ที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะครับคราวนี้ปัจจัยทำไมในถึงเกิดในคนอายุน้อยอันนี้เป็นถ้าถามหมอเนี่ยจะต้องตอบยาวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยคนไข้พาร์กินสันอายุน้อยนะครับมักจะมีปัจจัยของพาร์กินสันในครอบครัวเกี่ยวข้องถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวไว้หมอตอบแยกเฉพาะอีกทีในเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมครับขอบคุณครับ